ก็เคยได้ยินนะคะคำขวัญนี้
ค่ะ ก็เคยได้ยินว่าเป็นคำขวัญวันเลิกสูบบุหรี่โลก
คำขวัญนี้เหรอคะ เคยได้ยินมานะคะ
ค่ะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ ก็เคยได้ยินมาตามสื่อต่างๆค่ะ
ก็สำหรับคำขวัญนี้ก็เคยได้ยินมาบ้างนะคะ
คิดว่าไม่ได้ช่วยอะค่ะเพราะว่าคนมันจะสูบยังไงก็ไม่มีอะไรขวางมันได้อยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะช่วยให้คนสูบน้อยลง แต่ว่าไม่ได้ช่วยให้เลิกขาดค่ะ
ค่ะสำหรับคำขวัญนี้ก็เคยได้ยินตามพวกหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเป็นคำขวัญที่เป็นความแนวคิดที่ดีนะคะเพราะว่าอย่างอย่างแบบว่า ประชากรส่วนใหญ่ที่ดูดบุหรี่ส่วนมากจะเป็นคนที่แบบว่าใช้แรงงานหรือมีแบบว่ารายได้ไม่สูงมากเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าภาษียิ่งเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นตัวเลือกทำให้เขาแบบว่าไม่หันไปสูบบุหรี่ลดลงแล้วก็หรืออาจจะเลิกสูบไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับสำหรับคำขวัญนี้นะครับก็เคยได้ยินมาจากแหล่งอินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อต่างๆนะครับโดยส่วนตัวคิดว่า เอิ่มก็ไม่สามารถทำให้คนที่ติดหรือว่าคนที่สูบมานานแล้วสามารถเลิกได้แต่ก็อาจจะลด เอ่อคนสูบลงได้เล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ทำให้หายขาดได้ครับสำหรับคนที่สูบมานานแล้ว
สำหรับคำขวัญนี้นะคะภาษียิ่งเพิ่มคนตายยิ่งลด คือก็เคยได้ยินมาบ้างนะคะ ในความคิดของหนูเนี่ยคิดว่ามัน ไม่ได้ส่งผลให้คนสูบบุหรี่น้อยลงนะคะแต่ว่ามันก็ส่งผลต่อทางด้านเศรษฐกิจของคนนั้นเพราะว่าเขาก็จะยิ่งหาเงินมาซื้อบุหรี่มากขึ้นทำให้ รายได้ของเขาเนี่ยปกติเขาจะมีเงินเก็บเท่านี้ก็จะเงินเก็บน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลให้ ทางการเงินของเขาเนี่ยก็เป็นปัญหามากขึ้นนะคะ
ความคิดเห็นก็คือมันอาจจะไม่มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันจะมีผลแค่เฉพาะบุคคลชั้นล่างๆที่ รายได้เขาน้อยแล้วก็ถ้าเขาเอามาจุนเจือเรื่องบุหรี่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ครอบครัวอาจจะลำบากได้แต่ถ้าสำหรับคนที่มีเงินก็คงไม่ไม่ไม่มีผลเท่าไหร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็คำขวัญวันนี้นะคะคำขวัญภาษียิ่งเพิ่มการตายยิ่งลดลงนะคะ ก็ส่งผลให้การเปอร์เซ็นต์การสูบบุหรี่นะคะ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในวัยรุ่นและผู้สูงอายุเนี่ยลดน้อยลงด้วย และยิ่งทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีรายได้เพิ่มจากการทำภาษีมากขึ้น และทำให้อัตราการตายเนี่ยน้อยลง แล้วก็ส่งผลให้สุขภาพของคนไทยเนี่ยดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คำขวัญที่ว่าภาษียิ่งเพิ่มคนตายยิ่งลดนะครับ ก็ได้รู้จักจากการเข้าเรียนในคลาส Tobacco กับอาจารย์ยาดานุนนะครับ ก็ทำให้ ผมตระหนักในการเรื่องสูบบุหรี่ มากขึ้น ผมเองเป็นคนที่สูบบุหรี่ด้วยครับ จากแต่ก่อนที่ซื้อบุหรี่ซองละสามสิบกว่าบาท ก็คือไม่รบกวนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ภาษีเพิ่มทำให้ผม ซื้อได้ในจำนวนน้อยลง เป็นข้อบังคับทางอ้อมนะครับ แล้วก็เป็นผลดีต่อร่างกายของผมด้วย แต่แต่ก่อนที่ ผมตั้งใจจะซื้อ มอเตอร์ไซค์สักคันนะครับ มีเงินเก็บเดือนละ พันสองพันพอราคาบุหรี่เพิ่มขึ้นมา ผมก็ไม่ค่อยเหลือเงินเก็บเพราะว่าเงินต้องไปซื้อบุหรี่ แต่เมื่อได้ เข้าเรียนคลาส Tobacco นี้ผมก็มีความคิดที่จะริเริ่ม เลิกเลิกจะสูบบุหรี่นะครับ ทำให้ตอนนี้ก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาได้เนื่องจากลดการสูบบุหรี่ลงไป จากวันละ ครึ่งซองตอนนี้ก็ เหลือแค่วันละสองสามมวนนะครับ ครับผม
จากคำขวัญที่ผมได้ยินจากนิตยสารมานะครับ ภาษียิ่งเพิ่มคนตายยิ่งลด ผมก็เลยสูบบุหรี่ น้อยลงครับ จากวันหนึ่ง ตกวันละหนึ่งซองก็เหลือ สองวันซองสามวันซองก็มีครับ มันราคาของบุหรี่ก็เลยมันแพงขึ้นนะครับ ภาษีมันเพิ่มแล้วก็ผมก็เลย สูบน้อยลงด้วยครับ เงินเงินที่แม่ให้มาจากทางบ้านก็เลยไม่ค่อยพอครับ ซื้อถ้าซื้อ สูบไปทุกวันทุกวันก็ ไม่ไหวอะครับ ต้องใช้เงิน จำนวนเพิ่มอีก คง คงมากไป
สวัสดีครับผม เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เคยสูบบุหรี่นะครับ แต่ยิ่งสูบเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ดีเลยนะ สุขภาพก็แย่นะครับ ผมออกกำลังกายก็ไม่ไหว ผมก็ไม่รู้สึกรู้ไม่รู้สึกว่าเราจะดูดไปทำไมนะฮะ คือแล้วยิ่งมันแพงขึ้นอย่างเงี้ย ผมไม่มีตังค์กินข้าว ผมก็เลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่าฮะ สูบไปไม่มีอะไรดีหรอกครับ เชื่อผมเถอะ
เอ่อจากภาษีบุบุหรี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับมันก็ทำให้ราคาบุหรี่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยมันก็ รู้สึกว่าเปลืองเงินครับจาก ที่เคยดูดวันละประมาณ เกือบซองเดี๋ยวนี้ก็ลดเป็นประมาณวันละ สองวันซองดูดน้อยลงอะครับ เพราะว่าราคามันเพิ่มขึ้นจาก ที่ภาษีมันเพิ่มขึ้นนะครับ
จากสโลแกนที่ว่าภาษียิ่งเพิ่มคนตายยิ่งลด ผมว่ามันลดได้จริงครับ เพราะว่าในเมื่อบุหรี่ราคาเพิ่มขึ้น แต่เงินเดือนที่ได้รับเท่าเดิม มันก็ทำให้เราซื้อน้อยลงครับ จากเมื่อก่อนผมดูดวันละหลายตัว ตอนนี้ก็ลดลงเยอะเลยครับ
จากที่พวกจากที่ผมคำนวณดูแล้วนะครับ ผมซื้อบุหรี่วันซองตกปีปีหนึ่งผมเสียตังค์ไปในจำนวนมาก ผมสามารถเอาตังค์ส่วนนั้นไปใช้ในสิ่งที่ผมอยากได้มากขึ้น ผมทุกวันนี้ผมเลยต้องการที่จะลดบุหรี่ลดลงเพื่อจะให้ผมมีของได้ของที่ผมอยากได้ อืมผมทุกวันนี้ผมถึงจึงลดบุหรี่ เพราะด้วยด้วยที่ว่าบุหรี่ที่แพงขึ้น ผมเลยยอมลดและยอมเลิกเลยดีกว่าครับ
Careful making wishes in the dark, dark, can't be sure when they've hit their.